สวัสดีค่ะคุณนัทขอบคุณที่ให้โอกาสบริษัทเรานะคะได้เสนอผัดกะเพราพร้อมเสิร์ฟเรามีทั้งแบบแช่แข็งแล้วก็แบบทำสดใหม่ส่งทุกเช้าเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณมีนทางเราสนใจครับเพราะลูกค้าของเราชอบเมนูผัดกะเพรามาก แต่ต้องดูเรื่องราคาต่อจานกับต้นทุนรวมก่อนนะครับ
แน่นอนค่ะตอนนี้ราคาขายส่งของเราอยู่ต่อชุดที่45บาทรวมข้าวและไข่ดาวถ้าสั่ง200ชุดต่อวันเราสามารถลดให้ได้ต่อชุดละ42บาทค่ะ
อืมถ้าเราเริ่มสั่งที่150ชุดต่อวันก่อนเพราะเพิ่งเปิดสาขาใหม่จะสามารถคงราคานั้นได้ไหมครับ
สำหรับปริมาณ150ชุดนะคะเราให้ได้ที่43บาทแต่ถ้าอยู่ในช่วงทดลอง1เดือนแรกเรายินดีคงราคานี้ให้ค่ะเพื่อให้ร้านของคุณนัทได้ทดลองการขายกันค่ะ
ดีครับ อีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องการจัดส่ง ถ้าเราสั่งทุกวัน ต้องมีค่าขนส่งเพิ่มอีกไหมครับ
ถ้าในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเราส่งให้ฟรีค่ะแต่ถ้าอยู่นอกพื้นที่เราจะคิดค่าขนส่งเพิ่มเล็กน้อยประมาณ100บาทต่อเที่ยวค่ะ
โอเคครับ ขอสอบถามเพิ่มเติม ถ้าเราต้องการปรับสูตร เช่น ลดความเผ็ดลงสำหรับบางสาขา จะสามารถทำได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะเรายังมีสูตรเฉพาะสำหรับลูกค้าในองค์กรสามารถเลือกระดับความเผ็ดได้3ระดับและยังสามารถเพิ่มชื่อร้านของลูกค้าไว้ในผลิตภัณฑ์ได้ด้วยโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ
งั้นผมขอรับข้อเสนอ1 เดือนที่ราคา43บาทต่อชุดครับ150ชุดต่อวันพร้อมสูตรเผ็ดปานกลางครับ
เรียบร้อยค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะส่งใบเสนอราคาแล้วก็สัญญาทดลองให้ภายในวันนี้นะคะขอบคุณที่ให้โอกาสบริษัทเราได้ดูแลนะคะ
ขอบคุณครับหวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันยาวๆนะครับ
เช่นกันค่ะคุณนัทขอบคุณค่ะ